ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เควส Industry Part ที่ 8 แล้วนะครับผม โดย เควส นี้นะฮะ เขาจะให้เรา craft ยานนี้นะครับผมนะฮะ เควส นี้นะฮะ เราจะไม่สามารถซื้อได้นะครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเราจำเป็นต้อง craft มันด้วยตัวเองนะครับผม ยานลำนี้นะฮะ โดยใช้เวลาประมาณ 5 นาทีในการ craft ยานนะครับผม วิธีการ craft ก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะฮะ โอเคฮะ มาเขาก็แค่แจ้งเตือนเรานะครับว่า ไอ้ shuttle เนี้ย cargo ยานเรามีอ่ะน้อยไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาสร้างกันเลยดีกว่า กด use blueprint ครับผม shuttle ฮะ ใช้แค่ไทเทเนียมนะครับผม โอเค เราซื้อเลยครับ เควสนี้ห้ามซื้อแบบตัวยานสำเร็จรูปมานะฮะ ต้อง craft เองเท่านั้นนะฮะ โอเค ซื้ออีกสัก 1,600 นะฮะ 1,620 ประมาณนี้ฮะ ลงทุน 10,000 นะครับผม โอเค แล้วก็โค้ดอันนี้ไปนะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดสร้างครับผม ใช้เวลา 4 นาที 42 วินะฮะ รอนะครับผมนะ รอไปเลย นี่ครับวิธีการคราฟก็เดี๋ยวผมจะ AFK ทิ้งไว้ให้ดูนะครับ ว่ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ
Did you know?
Did you know? The major pirate factions in Unit are Guristas, Serpentis, Venture Cartel, Blood Raider Covenant, and Sansha's Nation.
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่าลืมกด Delivery นะฮะ ให้มันเข้ามาใน hangar เรานะครับผม โอเค เพียงเท่านี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค โอเค ตอนนี้เรามี โอเค เรามียานอันนี้อยู่นะฮะ ยานขนของโชคดีนะครับผมนะฮะ Make Active เลยครับ แล้วก็เอาอันนี้นะฮะ อันไหนว่า Civilian Cadaris Shuttle ใส่ไปในนี้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จ quest นะฮะ กดส่ง quest ได้เลยนะครับผม Complete Mission เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมนะฮะ และเดี๋ยวใน part หน้าเรามาต่อกันใน Industry part ที่ 9 นะครับผมนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วเจอ